หลากหลายเรื่องราว เจาะลึกทุกประเด็นที่น่าสนใจ ขอนำท่านผู้ฟังเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการ บันทึกสถานการณ์ ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย FM 92.5 MHz AM 891 kHz และเครือข่ายกรมประชาสัมพันธ์
8:31 น.ช่วงที่ 2 ของรายการบันทึกสถานการณ์ครับช่วงที่ 2 ของรายการครับมาพูดคุยกันครับเรื่องของการจัดงานเสวนาออนไลน์นะครับเป็นงานที่น่าสนใจมากครับในหัวข้อสื่อสารอย่างไรให้คนไทยร่วมฝ่าวิกฤตโควิด -19 นะครับ
ครับ
รายละเอียดดังกล่าวนี้นะครับเราจะไปพูดคุยกับคุณ Metapat Soonthonwaraphas หัวหน้างานประชาสัมพันธ์และรับเรื่องราวร้องเรียนการรถไฟแห่งประเทศไทยในฐานะรองประธานหลักสูตรการบริหารกลยุทธ์การประชาสัมพันธ์รุ่นที่ 14 ครับตอนนี้ท่านพร้อมอยู่ในสายแล้วสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับท่านผู้ดำเนินรายการทั้งสองท่านนะครับคุณทรงพลชูเวชและคุณนันทคมประสาทพรนะครับและผู้ฟังทุกท่านนะครับทางวิทยุคลื่น
ครับ
FM 92.5 MHz และ AM 891 MHz รวมทั้งแฟนๆของผู้ดำเนินรายการทั้งสองท่านนะครับที่รับชมผ่าน Facebook Live Page สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยนะครับ
ครับผม พูดถึงเรื่องของการจัดเสวนาออนไลน์สื่อสารอย่างไรให้คนไทยฝ่าวิกฤตโควิด -19 นะครับ ถ้าเราดูจำนวนวันที่เหลือก็ 3 วันนะครับ รวมวันนี้ไปด้วยเนี่ยก็จะพบกับการจัดงานที่จะมีขึ้นในวันพุธที่ 11 สิงหาคมแล้ว ฉะนั้นนะครับความน่าสนใจของการจัดเสวนาออนไลน์หัวข้อสื่อสารอย่างไรให้คนไทยร่วมฝ่าวิกฤตโควิด -19 ในครั้งนี้มีความน่าสนใจอย่างไรบ้างครับ
สำหรับการเสวนาออนไลน์นะครับที่เราจะจัดให้มีขึ้นในวันพุธที่ 11 สิงหาคม 2564 นี้นะครับต้องถือเป็นกิจกรรมใหญ่ที่วัดผลผู้เข้ารับการอบรมหลักสูตรการบริหารกลยุทธ์การประชาสัมพันธ์รุ่นที่ 14 ด้วยนะครับซึ่งหลักสูตรนี้ก็ต้องถือว่าเป็นหลักสูตรแรกนะครับที่เป็นการอบรม
ครับ
100% นะครับซึ่งปกติเราจะเข้าไปอบรมที่สถาบันการประชาสัมพันธ์นะครับ
ครับ
แต่ปัจจุบันเราต้องปรับตัวเข้าตามสถานการณ์ที่เกี่ยวกับต้องเว้นระยะห่างนะครับดังนั้นทางผู้จัดหลักสูตรและผู้เข้ารับการอบรมจึงต้องถือปฏิบัติตาม ลักษณะ New Normal นะครับ
อืม
สำหรับหัวข้อที่จะจัดเสวนานี้นะครับเราได้พิจารณาร่วมกันแล้วนะครับเห็นว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 มีแนวโน้มที่จะรุนแรงเพิ่มมากขึ้นนะครับมีปริมาณของผู้ติดเชื้อและเสียชีวิตเพิ่มขึ้นทุกวันซึ่งเราจะเห็นได้จากการนำเสนอผ่านสื่อมวลชนหรือตามโซเชียลมีเดียต่างๆเกี่ยวกับข่าวการเสียชีวิตของผู้ป่วยโควิด -19 ทั้งในประเทศไทยและทั่วประเทศของโลกนะครับเราจึงเลือกหัวข้อสื่อสารอย่างไรให้คนไทยร่วมฝ่าวิกฤตโควิด
ครับ
-19 นะครับ
ครับ
จริงๆหากจะพูดถึงเรื่องของความคาดหวังเกี่ยวกับเรื่องวัคซีนการป้องกันโรคนั้นปัจจุบันของประเทศไทยยังไม่สามารถกำหนดหรือบริหารจัดการได้ด้วยตนเองนะครับเนื่องจากประเทศไทยไม่ได้เป็นผู้ผลิตวัคซีนเอง ทำให้มีกระแสวิพากษ์วิจารณ์การทำงานของรัฐบาลในแง่มุมต่างๆนะครับโดยมีประชาชนบางกลุ่มออกมาแสดงจุดยืนเกี่ยวกับการไม่เห็นด้วยของการทำงานของรัฐบาลส่งผลให้เกิดวิกฤตศรัทธานะครับจากภาคประชาชนนะครับแล้วก็ต้องเป็นการยากต่อการขับเคลื่อนประเทศของรัฐบาลให้ผ่านพ้นวิกฤตครั้งนี้นะครับ
อืม ครับ
ซึ่งปัญหาดังกล่าวเนี่ยเกิด เป็นทางผู้เสวนาจึงเห็นความสำคัญเกี่ยวกับของการสื่อสารซึ่งไม่ว่าเป็นการสื่อสารในกลุ่มของครอบครัวชุมชนองค์กรภาครัฐหรือภาคเอกชนก็ต้องมีการสื่อสารเพื่อให้เกิดความเข้าใจที่ถูกต้องนะครับ ก็เลยเกิดการเสวนาครั้งนี้ขึ้นมานะครับ
อืม
ครับ
ครับ
ครับแล้วจุดเด่นของงานเสวนาในครั้งนี้มีอะไรบ้างครับท่านครับ
คุณทรงพลและคุณนันทคมครับแล้วผู้ฟังทุกท่านนะครับสำหรับจุดเด่นของการเสวนาครั้งนี้นะครับข้อแรกเลยก็ต้องบอกว่าก็คือหัวข้อของการเสวนานะครับเรื่องสื่อสารอย่างไรให้คนไทยร่วมฝ่าวิกฤตโควิด -19 นะครับซึ่งต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่เหมาะกับเหตุการณ์ในยุคปัจจุบันและก็อยู่ในความสนใจของทุกคนนะครับส่วนข้อเด่นข้อที่2นะครับก็คือตัวของวิทยากรที่มาร่วมในการเสวนาในครั้งนี้นะครับเราได้มีการเรียนเชิญทางวิทยากรชั้นนำจากทุกภาคส่วนเข้ามาร่วมแลกเปลี่ยนความคิดเห็นและให้คำแนะนำนะครับจำนวนทั้งหมด5ท่านนะครับ
ครับ อืมครับ
ครับมี
วิทยากร
จำนวน 5ท่าน
ใครบ้างครับ
มีใครบ้างครับที่จะมาพูดคุยกันในครั้งนี้ครับ
นะครับสำหรับท่านแรกนะครับเป็นวิทยากรด้านสาธารณสุขนะครับที่ท่านมีประสบการณ์และความเชี่ยวชาญด้านจิตวิทยานะครับก็คืออาจารย์นายแพทย์ลัญชศักดิ์นะครับอัธยากรนะครับท่านเป็นจิตแพทย์และแพทย์แผนปัจจุบันประจำอยู่ศูนย์ชีวาภิบาลโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยนะครับท่านจะเป็นให้ความสำคัญกับการดูแลผู้ป่วยแบบประคับประคองในระยะสุดท้ายของชีวิตนะครับเป็นการดูแลก่อนจากไปด้วยหัวใจเลยนะครับอันนี้คือท่านแรกนะครับ
ครับ ครับ อืม ครับ
สำหรับท่านที่สองนะครับท่านเป็นวิทยากรด้านการสื่อสารภาครัฐนะครับที่ทำงานโดยตรงกับทางสบคด้วยนะครับคือผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.วรัตน์ ครุจิตนะครับท่านเป็นรองคณบดีฝ่ายวางแผนและพัฒนาคณะนิเทศศาสตร์และนวัตกรรมการจัดการสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์หรือที่เราเรียกว่านิด้านะครับ
ครับ
และท่านยังเป็นที่ปรึกษาด้านการสื่อสารของสบคอีกด้วยนะครับอันนี้เป็นท่านที่สองนะครับ
อืม ครับ
สำหรับท่านที่สามท่านเป็นวิทยากรด้านวิชาการนะครับที่คร่ำวอดในวงการเมืองและเป็นนักวิชาการทางกฎหมาย ท่านก็คือรองศาสตราจารย์ดร.เจต โทนวนิกนะครับซึ่งเราอาจจะได้ยินชื่อท่านบ่อยนะครับท่านเป็นประธานคณะนิติศาสตร์วิทยาลัยบัณฑิตเอเชียด้วยนะครับ
ครับ
แล้วก็ท่านที่สี่ท่านเป็นวิทยากรด้านการสื่อสารมวลชนที่เป็นเทรนเนอร์ของคนทำงานสื่อก็คือคุณโหน่งอภิรักษ์หานที่คิดวณิชนะครับท่านเป็นรองประธานกรรมการบริษัท GM Multimedia จำกัดมหาชนและยังเป็นผู้จัดรายการข่าวเด่นประเด็นร้อนทางคลื่นวิทยุ FM 96.5 MHz ด้วยนะครับ
ครับ
แล้วก็วิทยากรอีกหนึ่งท่านนะครับท่านเป็นวิทยากรผู้แทนภาคประชาชนนะครับคุณอัยลาอัลลาวี ปลัดตินนะครับท่านเป็นบรรณาธิการเว็บไซต์อีจันจากเพจอีจันนะครับซึ่งเพจอีจันเนี่ยก็ต้องถือว่าเป็นเพจที่สะท้อนเรื่องราวที่คนไทยให้ความสนใจและให้ความสำคัญนะครับซึ่งปัจจุบันมีคนติดตามมากกว่า9ล้านคนเลยนะครับ
ครับ อืมใช่ครับ
นะครับ <laughs> แล้วก็ท่านสุดท้ายนะครับขาดไม่ได้เลยเพราะท่านมารับหน้าที่เป็นพิธีกรในการเสวนาครั้งนี้ด้วยนะครับต้องบอกว่าท่านเป็นบุคคลที่มีฝีปากกล้าทำงานเพื่อสังคมและยังเป็นผู้ประกาศข่าวจากช่องไทย
อืม
PBS อีกด้วยนะครับท่านนี้ก็คือคุณยอดธีรวัฒน์ชูรัตน์นะครับผู้ดำเนินรายการเสวนาในครั้งนี้นะครับ
ครับโอ้โหวิทยากรก็เป็นผู้ทรงคุณวุฒิทั้งนั้นเลยนะครับมาจากทางเป็นคุณหมอนะฮะเป็นนักวิชาการนักกฎหมายนักสื่อสารมวลชนแล้วก็มีนักสังคมภาคประชาชนก็มาร่วมกันคงจะได้คำตอบที่ต่างมุมมองกันไปอย่างครบรสแน่นอนนะในประเด็นดังกล่าวนี้นะครับ ซึ่ง
ใช่ครับ
ความคาดหวังฮะจากกลุ่มเป้าหมายที่คิดว่าจะเข้ามาร่วมในงานสัมมนาเนี่ยน่าจะเป็นกลุ่มไหนครับที่ควรที่จะเข้าไปฟังกันครับ
จริงๆต้องบอกว่ากลุ่มคนที่จะเข้าร่วมเสวนาเนื่องจากหัวข้อเนี่ยเป็นประโยชน์นะครับเป็นการสื่อสารไม่ว่าจะเป็นคนในครอบครัวในชุมชนสังคมภาครัฐภาคเอกชนรวมทั้งสื่อมวลชนด้วยผมว่าหัวข้อประเด็นนี้จะมีประโยชน์มากนะครับ
ครับ ครับผม
จริงๆก็คือจริงๆเป้าเราทางสถาบันประชาสัมพันธ์เนี่ยตั้งเป้าไว้ว่าเราจะจัดต้องไม่น้อยกว่า100คนแต่ซึ่งในผู้เข้ารับการอบรมเนี่ยคุยกันแล้วเนื่องจากหัวข้อเป็นประโยชน์
อืม ครับ
ต่อประชาชนก่อสังคมนะครับก็เลยเพิ่มเป็น200คนแต่ปัจจุบันเนี่ยได้รับความสนใจมากทะลุ200ไปแล้วนะครับตอน
อืม
ครับ
นี้
อ๋อครับ
เราก็เลยขยายเป็น300คนนี่ไม่รวมสื่อมวลชนด้วยนะครับ
อืม อ๋อนะฮะก็อยากให้คนเข้าไปได้ฟังเยอะๆมีโอกาสได้ฟังในมุมมองหลากหลายเหล่านี้มากๆหน่อยนะฮะ
ครับ อืม ครับเอ๊ะแล้วถ้าเกิดจะเข้าร่วมการเสวนาในครั้งนี้ครับมีช่องทางไหนที่จะสามารถสอบถามเพิ่มเติมหรือเข้าไปลงทะเบียนได้ครับ
อืม
โอ้เป็นเรื่องจริงๆมันมีหลายวิธีนะครับ
ครับ
ครับ
แต่ที่วิธีที่ง่ายที่สุดนะครับสามารถเข้าไปได้ที่เพจสถาบันการประชาสัมพันธ์นะครับพิมพ์ที่
อืม
Google เลยก็ได้หรือที่ Facebook นะครับว่า
อืม
ครับ
สถาบันประชาสัมพันธ์นะครับเราได้ปักหมุดนะครับหัวข้อการเสวนาไว้สามารถคลิกที่ลิงก์นะครับแล้วก็สมัครลงทะเบียนกันได้เลยนะครับเป็นการง่ายที่สุดจริงๆเรามีโปสเตอร์นะครับมี
ครับ
QR code มีลิงก์ไว้ให้ด้วยนะครับสำหรับอีกหลายๆท่านนะครับที่เราประชาสัมพันธ์ไปทางสื่อโซเชียลนะครับแต่ง่ายที่สุดก็เข้าไปที่เพจสถาบันการประชาสัมพันธ์ได้เลยนะครับ
แล้วก็ตอนนี้นะครับใน Facebook Live เราก็มี QR Code นะครับวิ่งขึ้นมาที่ Facebook Live เมื่อสักครู่นะครับคุณผู้ชมที่ฟังรายการทาง Facebook ก็ยกมือถือขึ้นมาสแกนได้นะครับถ่ายสแกนหรือว่าจะไปดูย้อนหลังแล้วก็สแกนจากหน้าจอเราก็ได้
อืม ครับ
จาก QR Code ที่ทีมงานขึ้นมาให้ทาง Facebook Live นะฮะท่านรองประธานหลักสูตรครับในส่วนของแนวคำถามที่จะมีการพูดคุยกันเนี่ยเห็นว่ามีการโอ้โหเฟ้นกันมาอย่างเต็มที่เลยนะฮะมีแนวคำถามอะไรน่าสนใจที่จะถามวิทยากรในครั้งนี้บ้างไหมครับ
โอ้คำถามต้องบอกว่าเรากลั่นกรองนะครับโดยการ brainstorming จากผู้เข้ารับการสัมมนานะครับว่า ในการที่ผู้ที่เข้ารับการอบรมครับว่ามีหัวข้ออะไรที่น่าจะเป็นประโยชน์กับประชาชนและสังคมบ้างนะครับเช่นหัวข้อแรกนะครับมีแนวทางสื่อสารอย่างไรให้ประชาชนมีความเชื่อมั่นในข้อมูลจากภาครัฐนะครับ
ครับ
ครับ
อืม
เนื่องจากตอนนี้ขณะนี้เราเกิดวิกฤตศรัทธาที่คนไม่ค่อยเชื่อมั่นในข้อมูลของภาครัฐนะครับอันที่สองก็เป็นเรื่องของการสื่อสารอย่างไรให้ประชาชนเข้าใจในบริบทของโลกที่เปลี่ยนไปตลอดเวลานะครับและพร้อมที่จะให้ความร่วมมือในการแก้ไขปัญหากับภาครัฐนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็ข้อที่สามยังมีเรื่องของวิกฤต ยิ่งต้องสื่อสารที่ ผ่านทางสื่อในช่วงโควิดเนี่ยตอบโจทย์ทันต่อสถานการณ์ดีแล้วหรือยังนะครับเกี่ยวกับวิกฤตพวกนี้ครับว่าการสื่อสารในช่วงโควิดเนี่ยมันตอบโจทย์ว่าเราสามารถสื่อสารดีพอแล้วหรือยังนะครับ
อืมครับ
รวมทั้ง จะให้ทางท่านวิทยากรแต่ละท่านเนี่ยเน้นย้ำเกี่ยวกับแนวทางการสื่อสารที่เหมาะสมกับสถานการณ์ในปัจจุบันเพื่อร่วมฝ่าวิกฤตในครั้งนี้นะครับ
ครับ
รวมทั้งบทบาทการสื่อสารของผู้นำมีความสำคัญแค่ไหนและควรมีแนวทางการสื่อสารอย่างไรที่จะช่วยลดผลกระทบในสถานการณ์เช่นนี้อันนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งนะครับจริงๆเรามีอีกหลายประเด็นคำถามเลยครับ
อืม ครับ อืมครับพอคุยไปคุยมาเสวนานี้อาจจะมีคำถามเชิงลึกนะครับประเด็นที่น่าสนใจก็อาจจะได้ถกเถียงแล้วก็ตั้งคำถามเกิดขึ้นในวงเสวนากันด้วยนะครับยังไงก็เชิญชวนคุณผู้ฟังได้ติดตามงานเสวนาครั้งนี้ในวันที่
ครับ
11 สิงหาคมนะฮะช่วงท้ายนี้นะครับท่านรองประธานหลักสูตรมีอะไรอยากจะเน้นย้ำไปถึงคุณผู้ฟังทางบ้านบ้างครับ
ผมขอฝากนะครับถึงท่านผู้ฟังนะครับฝากส่งท้ายนะครับว่าในภาวะวิกฤตโควิด
ครับ
-19 ที่มีความกลัวนะครับทุกคนมีความกลัวความโกรธความสับสนนะครับข่าวลือและข่าวลวงแพร่สะพัดทุกหนแห่งนะครับเราจะทำอย่างไรให้การสื่อสารกับคนในสังคมไทยเป็นไปในทิศทางเดียวกันและเกิดประโยชน์กับคนทุกกลุ่มมากที่สุดนะครับก็ขอร่วมเรียนเชิญนะครับเข้าร่วมเสวนาออนไลน์นะครับในหัวข้อสื่อสารอย่างไรให้คนไทยร่วมฝ่าวิกฤตโควิด -19 นะครับในวันพุธที่ 11 สิงหาคม 2564 นะครับตั้งแต่เวลา 9:30 น.ถึง 12 น.นะครับสามารถลงทะเบียนได้ฟรีนะครับไม่เสียเงินนะครับแล้วก็ยังมีสิทธิ์ลุ้นของรางวัลกันอีกด้วยนะครับซึ่งเราจะจัดผ่านแอปพลิเคชันนะครับ WebEx Meeting นะครับซึ่งสามารถเปิดห้องประชุมได้ตั้งแต่ 9 นาฬิกาเลยครับสำหรับฝากนิดนึงนะครับสำหรับผู้ที่ได้ลงทะเบียนมาแล้วนะครับวันนี้ในเวลา
อืม ครับ
13 นาฬิกาเราจะส่งลิงก์นะครับของห้องที่จะร่วมเสวนาในวันที่
ครับ
11 ในเวลาบ่ายโมงจะส่งไปให้กับผู้ที่ลงทะเบียนแล้วทุกท่านเลยนะครับ
ครับ
อืมครับผมได้รับมาแล้วอีเมลของผมเข้ามาเมื่อคืนนี้นะฮะ
ครับ
ก็ได้รับลิงก์รับอะไรมาแล้วนะครับ
ครับผม
ครับ
จะมีข้อมูลงานเสวนาเพิ่มเติมไหมฮะรายละเอียดหลังจากเสวนาจบแล้วสรุปใจความอะไรต่างๆส่งมอบให้อีกทีไหมครับ
ครับผมเดี๋ยวเราจะมีสรุปประเด็นนะครับโดยเราจะมีโค้ดประเด็น keyword หลักๆของท่านวิทยากรแต่ละท่านนะครับ แล้วก็เผยแพร่ทางสื่อโซเชียลอีกทีหนึ่งว่าแต่ละท่านมีคำพูดคมๆหรือที่มี
อืม
อืม
ประโยชน์อะไรกับประชาชนและสังคมด้วยครับ
ครับ
โอ้ดีมากเลยนะครับ
ครับวันนี้ขอบคุณท่านมากนะครับที่มาพูดคุยกันครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณคุณทรงพลชูเวชและคุณนันทคมประสาทพรด้วยครับขอบพระคุณครับ
ครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ครับคุณ Metapat Soonthonwaraphas นะครับรองประธานหลักสูตรการบริหารกลยุทธ์การประชาสัมพันธ์รุ่นที่ 14 นะครับก็
ครับ
เป็นงานเสวนาออนไลน์นะครับที่น่าสนใจก็คือสื่อสารอย่างไรให้คนไทยร่วมฝ่าวิกฤตโควิด -19 นะครับก็มีทั้งนักกฎหมายนักสื่อสารมวลชน
อืม ครับ
แล้วก็บุคลากรในหลายด้านทั้งในสื่อออนไลน์นะฮะสื่อออนไลน์เว็บเพจอีจันเนี่ยก็
ครับ อืม
ดังเหมือนกันเอ๊ะในยุคแบบนี้เนี่ย
ดังมาก ครับ
เขามีวิธีการสื่อสารกันอย่างไรนะครับรวมถึงเรื่องของ
อืม
fake news ต่างๆเนี่ยก็ถือว่าตอนนี้เนี่ยก็เกิดขึ้นมาเยอะนะครับ
ครับ
จะทำยังไงว่าเอ๊ะเราจะเช็คยังไงว่าข่าวสารที่เราได้รับมาเนี่ย fake news หรือเปล่าแล้วก็ เราจะทำยังไงกับข่าวสารที่เราได้รับมาเนี่ยจะบริหารจัดการข้อมูลข่าวสารเหล่านี้ยังไงก็ไปฟังได้ในงานนี้นะครับ
วันนี้เวลาของรายการหมดลงแล้วเราสองคนลาไปก่อนนะครับพรุ่งนี้พบกันใหม่ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ